<coughs> ป้าเป็นตาสีแซ่บไหมทุกคน <laughs> สีแซ่บๆนั่นนะขอยัดหยับรนครับนะ อากรำงามๆนะครับโอ้น่าจะช่วงห้าโมงเย็นโดยประมาณการกัดกันมุยเมเอ็กเข้าด้วย อากรำงามๆกับสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดี <coughs> กราบสวัสดีสุภาพสตรีหน้าตาสวยสวยสุดทุกคนเลยนะสวยหยาดเยิ้มและหยดย้อยอ่ากราบสวัสดีทุกคนที่เคยรวยอืมไม่กลับหรอกสตรีที่มีเคยตัดทิ้งสละเอ้ยนะ <laughs> ไม่ดีครับนี่แต่มันดีต่อใจอ่านะครับงามครับนะโอ้วันนี้ผู้บ่าวนี่ครับนะไม่ใช่บ้าหอบฟางนะครับนะแต่ไม่ใช่คนบ้าหรอกคนบ้าเลยจะน่ารักขนาดนี้โอ้ยน่ารักเป็นจะยึกเป็นจะยาวเป็นจะสีแซ่บอย่างที่ผมบอกอ่านี่ครับนะ ฟางอัดก้อนชนิดพิเศษขัดสั่งตรงมาจากอย่างวะ อย่างกระสัง <laughs> อันนี้ครับสี่ก้อนร้อยบาทขาดตัวเต็มไม่ยอมขาดเลยครับนะโอ้ยนะตัดบุหรี่มันดีต่อปอดนะครับนะ แต่ โอ้ย